อีพีสามอีพีสามบทสวดที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภกวาอระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารานาสัมปันโนสุขโตโลกวิทู アノタロポリサタマサラティサタテワマノツアナンホットパファワテサワカトパファワタタモサンギティコアカリコエヒバシコオパナイコパチャタンウェティタブウィンヨヒテスサァティパノパファワタサワカサンコ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆญาทิทั้งจัตตาริโพลิสายุกานิอัาถาโพลิสายุคคลาเอตาภะคะวะโตสาวกัสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยท้าขินเนโยอัญชาลีกะลานิโยอนุตตลังมุญญาเขตังโลกาสัตติอิติปิโสภะคะวาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจตณะสัมปันโนสุขโตโลกภวิทูอนุตตะโลบริสะธรรมะซาระทิสะแทธทวามนุสสะนางพุทโภภะวะเต Sawakato kato pakawata tamusan hitiko akaliko e hipasiko kupanai ko pacatang meti tapuin new hiti supati pano pakawato sa wakasangku supati pano pakawato sa yaya padi pano pakawato sa wakasangko สามีติปฏิปันโนภควัตโตสาวกสังโฆญาติ่ทางจัตตาลีบุริสายุคานิอัตถาบุริสาบุคลาเอสสภควัตโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักกิเนโยอัญชาลีกัลนิโยอนุตตะลังมนยญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวาหังสัมมาสัมพุทโธ อิจาจจรนาสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริตธรรมะสาลตีสาตาเทวมโนสานงพุทโธภพควาติสวะฆาโตพควาตาธรรมูสันเทติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันญิโกปัจจัตตังเวทิตาภูอินโยหิเตสุปฏิปันโนพควาโตสาวกัสังโฆ อูชูปฏ <nervous S 1> ิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีทีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทังจัตตาลีปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสักบุคคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูเนโยพาหุเนโยทักิเนโยอัญชาลีกะระนิโย อนุตตะลังวัญญาเกตังโลกาสติบทวดที่ <c oughs> สิบจินดามณีปียังมันตัง <c oughs> จินดามณีปียังมันตังยะสังหาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัทุโนทีปังกาเลเทโวสุโคเทธิกินจิเทโวเยสโกปัดชังทัสสมิ่นเกเนวะทันตาปิยังการตัง สาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิตาพังชน,นะณเยมณีจินดาปิยังจะท่านางสัพเพชนาพระหูชนาเปียงมะมะจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโค ตานจะมหาราชาตวังมังโกสัตตุโนทีปังกาเลเทโวสุโคเทชิทิกินจิเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทานตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังมะมะ มณีจินมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะจินนามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตตาวะโอระหังปะโคตันจะมหาราชาตะวังมังโพสัตุนโนทีปังกาเลเทโวสุโพเท กินจิเทโวเยสะโกปัดชังทัสสมิงกินเนวาทันตาปิยงังกันตังสาลิกุตโตพว,วันตุเมสิทธิลาพังชะนะณเยมณีจินดาปิยงังจะทันางสัพเพชนาพระหูชะนะปิยังมะมะบทสวดที่สิบเอ็ดสักตาวา สักกะตวะพุทธะลาตานังโอสาทังอุตมังวะลังอิตังเทวมโนสานังพุทธะเตเจนาโสตินานาสันตุปตะวะสะเพทุกข้าวุปัสสะเมนตุเตสักกะตวะธรรมลาตานังโอสาทังอุตมังวะลังปะลิลาหุปัสสะมะนัง ธรรมเตเชนะโสธินานาสันตุปัทวทสัพเพยยาวุปัสเมนตุเตสักตวะสังฆลตันังโอสะทังโอตามังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินานาสันตุปัทวทสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเตสักตวะพุทธลตันังโอสะทังโอตามังวลัง ตังเทวมนุสานังพุทธเทตเชนะโสตินานัสันตุปัทโทวาสะเพทุคราวุปัสเมนโตเตสัคตวาธรรมะลตนังโอสะทังอุตมมังวลังปาริลาหูปัสสมะนังหามเตเชนะโสตินานัสันตุปัทโทวาสะเพพยายวุปัสเมนโตเต สกกะตาวะสังฆรัตนังโงสะทังอุตมังวะลังอาหุเนยยังพาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินาน,ะสนปปา,าส,าาาสันตุปัตะวะสัพเพโลคาวุปะสเมนตุเตสกกะตวะพุทธรัตนังโงสะทังอุตมังวะลัง อิตังเทวมโนสานังพุทธะเตเชนะโสตินนานาสันตุปัฏฐวาสะเพรทุฟาวุปัสสะเมนตุเตสักตวะธรรมะรตานังโอสะทังโอตะมังวะลังปะลิลาหูปัสสะมะลังธรรมะเตเชนะโสตินนานาสันตุปัฏฐวาสะเพรพยาวุปัสสะเมนตุเต สัคตวาสังฆาตนางโหสะทังอุตมัะวังหูเนยยงปาหูเนยงเนยงสังฆเตเชนะโสตินนานาสันตุป,ปัตถวาสัพเพโลคาวุปะสะเมนตุเตบทสวดที่สิบสองชิน,นะบรญชอน ยสนากาตาพุทธาเจตวามลังสวาหันังจตุสัจจาสัสัทังลาสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกาลาทโยพุทธอัตวสตินายกาสสะเปปติติตาไมหังมัทเกเตนมุนิสลาทีเซปฏิตโตไมหังพุทโธธรรมุทวิโลจเน สร้างโภปฏิติโตไม่ห้างอุเลสาภ้าคูนากโลหะ <c oughs> ทะเยเมอนุลุทธโทสาลีปุตโตจะทักกิเนโคทันโยปิติภาคาสเมงโมคลาโนจะวามเกทักิเนสวะเนไม่ห้างอาสุงอนันทะลาหุโลกาสะโปจะมหานโามอุภาสุง วามะโสตะเกเกสะเกสะโตปิทิภาคัสมิงสุริโยวัปะทางกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตโสภิโตมุงมุนิปุงโวกุกุมาลกัสสะโปเทโลมะเฮสิจิตตะวัตตะโก โซัยหังวัฒเนนิจังปะทิทาภิสิกุณกะโลโอุปนโนอังคุลิมาลโลจะกอุป,ปาลีนันทสิวล,ลีเฮลาปัญจอิเมชาตานะลาเตท,ทิกะลากามะม,มา เทศสิติมหาเทลาวิชิตาชิตนะสาวกาเอเตสิติมหาเทลาชิตาวันโตชินโนลาสาลาาละชะลันตาสินติลาเตเชนะอังคมังเกสุนันทิตาตะา ละตะนางปุละโตอาสิทาคิเนเมตะสุตะกังภาชาตขังปัจฉาโตอาสิวะเมอังกุลิมาละกังขันทะโมลาปะลิตตันจักอาธานาธิยะีิยะสุตะกังอากาเซชา ท่นางอาสิเซซาปกาละสันทิตาชินานาวะละสังยุตาสัสตาปกาละละกังตาวกตาเทวาตวาตปิตาทะชันชาตาหาฮิลัน นาตุปัถวาอาเสสาวินายังยันตุอนันทะชินาเตชะสาวะสะโตเมสจิเจนะสัทธารัมทปัปปะชาเลชินาปชาชะละมัตตมิวิหะลันตังมะฮิตนเล สัทปาเลนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปทัทโทอัมมานุภาเวนะชิตาสิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตาลายโยสัทธรรมานุภาวะปาลิโตาจาลัลลา มิจินาปชาเิติบทสวดสิบสามมหาพาหุงมหากาพาหุงสหสมานิเมตตสาพุทธันตังคีเมฆาลังอุดิตาโคลาจเสนามาลังทานาธิตามวิชินา ขิตาวะมูนินโทตานเตชะซาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกามาพิยุชนิตาสัพพาะติงโคลัมปนาละกาลละวกะ,ะวกะม,ามาะมะคะมะถัถาทายกขังขันตีสุนัน ทันตวิชินนาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชะยมังกลลานินาลาคิลิงคาชาวลังอติอติอตมัทธาโพตังทาวันขิจักกะมะสนีวสุธาลุนันตังเมตตามุสเสกวิชินาชิตตวามุนินโท ตันเตจสาภวตุเตชายามังคัลลานิโอคตติตาคาตาคาคามะติหดหักสุทาลุนันตังทวาวันพิตยโยชนะปะทางคุลิมาละละวันตังอิทีพิสัง คาตมะโนชิตวามุนินโทตันเตเจสาปวัตุเตชยมังคลานิกาตวานกกตธมุทลังอิวะอิวะคาพินิยาจินญยายัตทุปะทุตะจะวจันนังชนะกา ยมัมมะมะเนตันเตนะโซมวิชินาชิตาวามุนินโทดันเตจะสาปาวตุเตชย,ยมังกลานิสัจจังวิหายัยมติสาจจาัจจักวาทาเกตุงวาทาปิโลปิตมะนงังอะติอต ผู้ตังปัญญาปฏิปัะชาริโตชิตตวามุนินโทตันเตเจสาภวตุเตชยมังกลานินันโทปานผู้ชคขังวิพุทังมหิติงพุนเตนะเถผู้เชะเณถามาปยันโตอินผู้ปะเตสะวิ วิธินาชิตตา,ามุนินโทตันเตจัสาปวตุเตชยมังคลานิทุขาหะู้ชาเขนาสุสทา สุทันทะทะอัตถังพรามาวิสุชิทิชุช,ชุติมิทิภากาธิทินาทานังยานาคาเตนวิชินาชิตตวามุนินโธตันเตจจสาภาวตุเตชัยยมังทล,ลานีเอตาปิปุชยะมังค คาลอาอัตทาคาถาโยวาจันโนทินนาทินเนสารเตมะตันตันทิตตวานันเนกวิวิธานุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกรรมยยนโลสปัญโย มหากาลุณิกนโทโหิตายสาปบาณีนางโูเลตาวาบาลมีสาภาปัดโตสัมภูมุตมงเอเตสัจวาเชโหนตุเตเชยมังทยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวตโนเอวังตะวังวิชโยหุหิชยา สุเชยมังทะเลอาบาลังจิตตาบัลลังเกสีเสปตะวีโพคะเลอาบิเสเคสหับปภุทธานังอาคาปะโตปะโมกติสุนักะัตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิงครามพังมัจจาริสุ ปัฏากีนังกายะกามังวาจะกามังปัฏากีนังปัฏากีนังมโนกามังปานิทิเตปัฏากีนากปัฏากีนักนิขตวาลาพันดาเตปัฏากีเนอวตุสามังคลังละขันตุสาภเทวตาสาพปุธานุภาเวนัสทาโสธิภวันตุเตภาวตุสามังคลังละขันตุสาภเทวตาสาพภ ธรรมานุภาเวนาสัทธาโสทิภวันตุเทตาวัตตุสาปมังคลังละขันตุสาปเทวทาตาสาปสังคานุภาเวนาสัทธาโส,ท,าสทิภวันตุเตบทที่14สีปฏิธานะคาถานะ ยาเทวตาสันติวิหารละวาสินีทุเลขาเลโพธิขาเลตาหิงตาหิงตาธรรมะนาเนนาอวันเตปพชิตาสทิงกลโลเตธาวิวิหารละมาทันเล เทลาจะมันานาวากาจะาพิกาวุซาลิสาลามิกาทาทานาปติอุปาสการขามาจะาเทสานิขมาจะาอินชลาสาปานาพตา สุขิตาภาวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจะอันทัมพวาสังสังเซทชาตาอาทโวปปปาติกาเนิยนิกังธรรมวะ ลังปฏิจเตสาเพปิทุขัสสะกะลนตุสังขยังธาตุจิลังสะตังมมธรรมโมธรรมมาสลาจะอุอขขคลาสรังโคโหนตุสามารถโควะอัตฐายะจะจิตายะจะอัมเหลา คาโต้ซัมธรมโมสัมเฮปิธรรมธรรมะจัจาริโนอุอุติงสัมปาปุเรนปุเนปุเนเนยามะธรรมะการิยะปะเวทิเตปะสันนา หนตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสัสนธธีธรรมะธรรมะทาลังปเวตันฉันโตกาเลเทวปะวัสตสตุพุธิภาววายะสัทธานังสัมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตทะ อาต,ตะละละชังนิจังละขันติปุตตะตะ,ตะกังเอวังขามเมนละลาชานโนปะชังละขันโตสัพพธา๖าเทวดาอุยโยคถาสุขปัตตาจนีสุขาพยปัตตาจนีภยโสกปัตตาจนีโสกโหนตสัเพ ปินานิโนตาวตาจามเฮิสัมภะตังบุญสัมปะทังสพเพเทวานุโมทันโตสพสพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังท่านันโตสัทธายเสีลังละขันโตสพะทาภาวนาพิลาตาหุนโตขัดขัดชันโตเทวตา คาตาสาเพผู้ทาภาลปัตตาบาตเจกนังนัน,นจะยังภาลังอรหันตานัน,นจันตานันจะเตเชนะละกขังพันทานนิสัพพาโซบทสวนสิบหกสุมังคนุนคาถา โอนโตสะพังสุมังคลังละขันโตสะพาเทวาตาสะพาพุทธานุภาเวนะโสตทิหนโตนิลันตลังโอนโตสะพังสุมังคลังละขันโตสะพาเทวาตาสะพาธรรมานุภาเวนะโสตทิหนโตนิลันตลังโอนโตสะพังสุมังคลังละขันโตสะพาเทวาตา สาปาสังขารุภาเวนัสส,สสทิหุโตนิลันตาลางด้วยขออนุภาพด้วยอนุภาพแห่งสัจจะลิฐานขออนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสุภพปรลิษพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถ้วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวสดสาธยายมต์และพระธรรมและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให,ให้แก่วัตถุมงคลปิตายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญด้วยครู68แดจน วัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิงสร้างขึ้นมาให้เปลี่ยมด้วยนุภาพแผงพระปรลิตตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเทิอ